ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อัล ฮิลัลจัดอิกาโลทีเด็ด เชลซีเต็มสูบลูกากูล่าตะข่าย ตัดเชือกสโมสรโลก อัล ฮิลัลแชมป์ทวีปเอเชียจากซาอุดิอาระเบียผ่านเข้ามาเล่นในรอบตัดเชือกได้สำเร็จ เกมนี้พร้อมส่งทีเด็ดทั้งมาเทอุสเปเรล่าและโอเดียนอิกาโลในเกมดวลกับเชลซีแชมป์ยุโรปทีมล่าสุด โดยสิงห์บลูพร้อมจัดทั้งติโมแวร์เนอร์ ฮาคิมซีเอกและโรเมลูลูกากู ทีมใดจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับพาลเมรัสที่เข้าไปยืนรอก่อนแล้วลุ้นได้ในศึกฟีฟ่า คลับ เวิลด์ คัพรอบรองชนะเลิศคืนวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ ปรีวิวฟุตบอลฟีฟ่า คลับ เวิลด์ คัพรอบรองชนะเลิศวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัล ฮิลัลจากซาอุดิอาระเบียปะทะเชลซีจากอังกฤษ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย สนามโมฮัมเหม็ดบินซาเยดสเตเดียม อาบูดาบี ยู เอ อี อัล ฮิลัลชนะในเวลา เก้าสิบ นาทีได้ถึง สี่ จาก หก เกมหลังสุดรวมทุกรายการ หลังถล่มเอาชนะอัลจาซีรา หกต่อหนึ่ง ในเกมฟีฟ่า คลับ เวิลด์ คัพรอบ สอง ทำให้อัล ฮิลัลผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศมาพบกับเชลซี ความพร้อมในเกมนี้เลโอนาร์โด ชาดิม เทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ หรือติดโทษแบนรบกวน ทำให้เขาน่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมจากเกมกับอัลจาซีราเพื่อลุ้นเข้ารอบชิงชนะเลิศ ส่วนการจัดทัพคาดว่าอดีตกุนซือ อาร์ เอส โมนาโกจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่โอเดียน อิกาโลจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีมุสซามาเรกา มาเทอุสเปเรล่า และซาเลมอัลดาวซารี ปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของโมฮัมเหม็ดคานโนและกุสตาโบกัวยา คอยเดินเกม ทางด้านตำแหน่งเซตแบ็กใช้งานจางฮุนซู และอาลีอัลบูลาฮีคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างอับดูลาอัลมายุฟที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา เชลซีไร้พ่ายมา สาม เกมติดต่อกันรวมทุกรายการหลังเปิดบ้านเฉือนชนะพรีมัตอัลกาย สองต่อหนึ่ง ในช่วงต่อเวลาพิเศษ หลังจากที่เสมอในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกม เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบ สี่ ทำให้จะผ่านเข้าไปพบกับลูตันทาวน์ในรอบ ห้า ส่วนผลงานในรายการนี้สิงโตน้ำเงินครามได้ออกสตาร์ทที่รอบรองชนะเลิศ เนื่องจากพวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โธมัส ทูเคิ่ลเทรนเนอร์ชาวเยอรมันไม่ได้เดินทางมาที่อาบูดาบีกับทีม เนื่องจากอดีตกุนซือดอร์ทมุนด์ยังอยู่ในระหว่างการกักตัวหลังจากที่มีผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวก ตั้งแต่ก่อนเกมกับพรีมัตอัลกาย ทำให้อาโนมิเชลผู้ช่วยผู้การทีมจะได้ทำหน้าที่กุมบังเหียนแทนเช่นเดิม สิงห์บลูได้ประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบสาม คนที่จะใช้ลงสนามในรายการนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นำทัพมาโดยติโมแวร์เนอร์ ไคฮาแวส โรเมลู ลูกากู และเซซาร์ อัซปิลิกวยต้า ขณะที่เบนชิเวลและรูเบน ลอฟตัสชีกไม่มีชื่อในรายการนี้หลังจากที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน ซึ่งสภาพทีมในเกมนี้มิเชลจะต้องเช็คความฟิตของเมสันเมาท์ที่โดนโรคเดี้ยงเล่นงานเล็กน้อยในเกมกับพรีมัตอาร์กาย แต่ล่าสุดเจ้าตัวกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านเอดูอาร์เมนดี้เตรียมเดินทางมาสมทบกับทีมหลังจากที่เพิ่งช่วยให้ชาติเซเนกัลคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นสมัยแรก เป็นเหตุให้รีซ เจมส์ต้องหลุดออกจากโผผู้เล่น ยี่สิบสาม คนสำหรับรายการนี้แทน ส่วนการจัดทัพคาดว่ามิเชลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่โรเมลู ลูกากูจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีติโมแวร์เนอร์และฮาคิมซีเยกขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นขวาและซ้ายตามลำดับ ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของเอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโยและมาเตโอ โควาซิชคอยเดินเกม ทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานเตียโกซินวาและอันโตนิโอ รือดิเกอร์ คุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างเกป้าอาริซาบาลากาที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม อัล ฮิลัล สี่ สอง สาม หนึ่ง อับดุลาอัลมายุฟ ซาอุดอับดูฮามิด จางฮุนซู อาลีอันบูไลฮี ยาเซอร์อัลชารานี โมฮัมเหม็ดคานโน กุสตาโบกัวยา มูซามาเรกา มาเทอุสเปเรลา ซาเลมอันดาวซารี โอเดียน อีกาโล เชลซี สี่ สาม สาม เกป้าอาลีซาบาลากา เซซาอัสปริกตา เตียโกซินวา อันโตนิโอ รือดิเกอร์ มาโกส อลอนโซ มาเตโอ โควาซิช เอ็นโกโลกองเต จอร์จินโย ติโมแวร์เนอร์ โรเมลู ลูกากู ฮาคิมซีเยก เราเคยพลาดมาแล้ว อัสปริกต้าปลุกใจแข้งเชลซีซิวแชมป์สโมสรโลก เซซาร์ อัซปิลิกวยต้ากองหลังกัปตันทีมเชลซีสโมสรแชมป์ยุโรปกล่าวกำชับเพื่อนร่วมทีมให้พยายามคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาครองให้ได้ โดยสิงห์บลูมีโปรแกรมลงเตะเกมรอบรองกับอัลฮิลาลสโมสรแชมป์เอเชียจากซาอุดิอาระเบียในวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ เชลซีเคยผิดหวังในรายการนี้มาแล้วเมื่อปี สองพันสิบสอง หลังจากที่เข้าถึงรอบชิงแต่พ่ายโครินเทียน ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยครั้งนี้อาสปริกต้าที่เป็นหนึ่งในขุนพลชุดดังกล่าวด้วยมีความตั้งใจอย่างมากที่ช่วยสโมสรคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยแรก มันยากมากๆกว่าที่จะได้มาแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ เราแพ้ในเกมรอบชิงเมื่อ สิบ ปีก่อน ดังนั้นคุณก็คงจะรู้ดีว่ามันยากลำบากแค่ไหน นี่เป็นเพียงรายการเดียวที่เรายังไม่เคยได้ ดังนั้นการคว้าแชมป์รายการนี้ให้กับสโมสรเป็นครั้งแรก มันคงจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องทุ่มเทกันสุดตัว เราคือตัวแทนจากยุโรป เรารู้ดีว่ามันเป็นเรื่องยาก แต่เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเริ่มลุยตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เลย ดาวเตะชาวสเปนิชวัย สามสิบสอง ปีกล่าว ห้า ประเด็นน่ารู้เกี่ยวกับอัลฮิลาลคู่แข่งสิงห์บลูในศึกคลับเวิลด์คัพ ก่อนที่เชลซีจะเผชิญหน้ากับอัลฮิลาลทีมแชมป์จากทวีปเอเชียเพื่อหาหนึ่งเดียวที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของทีมคู่แข่งจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ทีมแกร่งระดับทวีป อัลฮิลาลประสบความสำเร็จมากมายนับตั้งแต่ที่ก่อตั้งสโมสรเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด พวกเขามีดีกรีเป็นแชมป์ในประเทศรวมกันถึง ห้าสิบ สมัย โดยแบ่งเป็นแชมป์ซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกหรือแชมป์ลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียถึง สิบเจ็ด สมัย และยังได้แชมป์ในภูมิภาคอาหรับมานับไม่ถ้วน นอกจากนี้อัลฮิลาลยังถือเป็นทีมชั้นนำระดับทวีปเอเชีย พวกเขาเคยผงาดแชมป์ระดับเจ้าทวีปมาโชกโชน ประกอบด้วยแชมป์เอเชียนคัพ แชมเปี้ยนชิพในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และ สองพัน แชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า และ สอง พันยี่สิบเอ็ด อาจกล่าวได้ว่าสโมสรจากริยาดเกือบมีลุ้นได้แชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกถึง สาม สมัยติดต่อกัน แต่นั่นเป็นเพราะพวกเขาต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากเผชิญปัญหาผู้เล่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายราย โดยก่อนจะประกาศถอนทีมอัลฮิลาลทำผลงานในเกมรอบแบ่งกลุ่มชนิดที่ไม่แพ้ทีมใด และจบรอบดังกล่าวด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มด้วย เหล่ากุนซือมากฝีมือเคยเข้ามาคุมที่นี่ ความสำเร็จของอัลฮิลาลเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับการผลัดเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีม ที่ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยตั้งแต่ยุคหลังปี สองพัน เป็นต้นมา พวกเขาเปลี่ยนแปลงเก้าอี้กุนซือไปแล้วกว่า สี่สิบ ราย มีทั้งอาร์เธอร์จอร์จกุนซือโปรตุเกส อังเกลลอเดนคูอดีตโค้ชชาวโรมาเนียน ไปจนถึงกุนซือทีมชาติโครเอเชียคนปัจจุบัน อย่างสลัตโกดาลิช ก็เคยเข้ามาคุมทีมอัลฮิลาล ปัจจุบันอัลฮิลาลมีเลโอนาร์โดจาดิมเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกส ซึ่งมีดีกรีเคยพาโมนาโกคว้าแชมป์ลีกเอิง สองพันสิบเจ็ด รวมถึงผ่านเส้นทางคุมทีมบรากา สปอร์ติ้งลิสบอน ไปจนถึงทีมโอลิมเปียกอส คุมทีมอยู่ในขณะนี้ โดยเฮดโค้ชวัย สี่สิบเจ็ด ปีเข้ามาคุมทีมแทนที่ของโรเจริโอ มิเกล กุนซือผู้พาสโมสรเอาชนะโปฮังสติลเลอร์ สองต่อศูนย์ ในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่แข่งที่คุ้นเคย อัลฮิลาลอุดมไปด้วยแข้งมากพรสวรรค์จากทั้งทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ไปจนถึงแข้งต่างชาติ พวกเรามีผู้เล่นสัญชาติซาอุดิอาระเบียถึง เก้า รายที่เพิ่งมีชื่อลงเล่นให้ทีมชาติชุดใหญ่ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก นอกจากนี้แล้วยังมีชื่อของอันเดคาริโลแนวรุกทีมชาติเปรู มุซามาเรกากองหน้าชาวมาลี กุสตาโว คูเอลลาสตาร์โคลอมเบีย รวมถึงจานฮุนซู กองหลังจอมแกร่งชาวเกาหลีใต้ ขณะเดียวกันอัลฮิลาลยังมีสองแข้งที่ชื่อคุ้นหูแฟนเชลซีไม่มากก็น้อย ไล่มาตั้งแต่มาเทอุสเปเรล่าแนวรุกบราซิเลียน ผู้ที่เคยยิงสองประตูในนามเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เอาชนะพวกเรามาได้ ห้าต่อสอง ในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อซีซั่นที่แล้ว และมีโอเดียน อิกาโลซูน่าชาวไนจีเรีย ที่เพิ่งย้ายมาจากอัลชาบับ ทีมร่วมกรุงริยาสมายังอัลฮิลาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยอิกาโลเคยลงเผชิญหน้ากับเชลซีมาแล้วเช่นกัน ในสมัยที่ค้าแข่งกับวัตฟอร์ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ประสบการณ์ในคลับเวิลด์คัพเช่นเดียวกับเชลซีอัลฮิลาลลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกหนนี้เป็นหนที่สอง พวกเขาเคยเล่นแล้วหนึ่งครั้งที่กาตาร์เมื่อปี สองพันสิบเก้า สถานการณ์คล้ายคลึงกับปีนี้ ทีมจากซาอุดิอาระเบียผ่านด่านรอบสองจากชัยชนะเหนือเอสเพรานซ์ สโมสรจากตูนิเซีย ทีมแชมป์โซนทวีปแอฟริกา โดยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ พวกเขาผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศมาเจอกับฟลาเมงโกยักษ์ใหญ่จากบราซิล และแม้จะขึ้นนำไปก่อนทว่าก็มาโดนทีมแชมป์อเมริกาใต้แรงปลายแซงชนะ สามต่อหนึ่ง อัลฮิลาลจบลงด้วยผลงานอันดับสี่ในปีแรกของพวกเขา โดยในเกมนัดชิงที่สามทีมจากซาอุดิอาระเบียดวลจุดโทษพ่ายมอนเตเรทีมตัวแทนจากเม็กซิโก ในโซนคอนคาเคฟ หลังเสมอในเวลา สองต่อสอง เสื้อเหย้าสีเดียวกัน เกมวันพรุ่งนี้สิงห์บลูจะสวมเสื้อสีเหลืองลงทำการแข่งขัน ขณะที่อัลฮิลาลจะสวมชุดเหย้าสีน้ำเงินลงต่อก่อน ในเกมการแข่งขันที่โมฮัมเหม็ดบินซาเยดสเตเดียม และเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะมีกลุ่มแฟนคลับเข้ามาติดตามผลงานในฐานะทีมจากคาบสมุทรอาระเบีย อันหนึ่งเคยมีข่าวจากภูมิภาคอาหรับรายงานว่าเมื่อช่วง สอง ปีที่แล้วอัลฮิลาลมียอดการติดตามในโซเชียลมีเดียสูงอย่าง Twitter สโมสรมียอดการติดตามถึง เก้า ล้านคน และในเกมก่อนชะกับเชลซีที่พวกเขาดวลกับอัลจาซีราทีมเจ้าบ้านและชนะไป หกต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันอาทิตย์มีแฟนบอลทีมเยือนเดินทางเข้ามาชมเกมในนัดดังกล่าวถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนเลยทีเดียว ฮาคิมซีเยกดาวเตะเชิงสูงเชลซีประกาศหันหลังให้กับทีมชาติโมร็อกโกเรียบร้อย พร้อมสวนกับกุนซือวาฮิดฮาลิฮอสซิสเอาแต่พูดโกหก ซีเยกไม่มีชื่อติดทีมชาติโมร็อกโกชุดสู้ศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่เพิ่งปิดฉากลงไปหมาดๆเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ฮาลิฮอสซิสประกาศชัดเจนว่าดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีจะไม่มีทางได้เล่นให้ทัพสิงโตแห่งแอตลาสอีก พร้อมวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เป็นมืออาชีพของตัวนักเตะ ล่าสุดซีเยกตัดสินใจเรียบร้อยที่จะยุติการรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกพร้อมพุ่งสมาธิไปที่การเล่นให้ต้นสังกัดอย่างสิงห์บลูเป็นหลัก ผมเข้าใจพวกเขานะแต่ผมจะไม่กลับไปเล่นทีมชาติโมร็อกโกอีกแล้วและนี่คือการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดสำหรับผมอดีตแข้งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกล่าวกับ แอสปอร์ต ที วี มันชัดเจนสำหรับผมกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นและตอนนี้ผมขอโฟกัสกับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ซึ่งนั่นก็คือการเล่นให้สโมสรของผม สุดท้ายมันเป็นการตัดสินใจของฮาลีฮอสซิสซึ่งคุณก็ต้องเคารพมันทุกอย่างมันเป็นการโกหกสำหรับผมแล้วมันชัดเจนที่จะไม่เล่นให้กับทีมชาติอีก ผมเข้าใจและอยากขอโทษแฟนๆแต่นั่นแหละคือสถานการณ์ของเราในตอนนี้ทางนี้ซีเยกลงสนามรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกไปทั้งสิ้น สี่สิบ นัดทำได้ สิบเจ็ด ประตูโดยเปิดซิงนัดแรกเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ